สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เรามาติดตามข่าวสารข้อมูลท้องถิ่นกันนะคะ วันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องถนนหนทางในการใช้รถใช้ถนนเส้นทางในซอยค่าย ห้าหนึ่งสี่ หมู่ที่ ห้า ตำบลบ้านเสด็จอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ซึ่งได้รับการชำรุดเนื่องจากฝนตกหนักทำให้ถนนหนทางถูกตัดขาดเป็นบางส่วนนะคะ แล้วก็ชำรุดเป็นบางส่วนนะคะ ซึ่งเป็นระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมานะคะ เกิดฝนตกน้ำท่วมหนักนะคะ ณเวลานี้การใช้รถใช้ถนนของผู้คนและก็ชาวบ้านบุคคลที่สัญจรไปมานะคะ ก็ไม่มีใครใช้ความเร็วมากเกินไปนะคะ เพราะว่าต้องระมัดระวังอยู่บ่อยๆนะคะ เพื่อเกิดอันตรายได้ในช่วงนี้นะคะ ค่ะจึงได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านเป็นส่วนหนึ่งนะคะ บอกว่าการใช้รถใช้ถนนไม่สะดวกนะคะ แล้วก็เดินทางไปไหนก็ไม่กล้าที่จะผ่านเส้นทางนี้นะคะ เพราะว่าถนนเกิดการชำรุดตามภาพที่เห็นนะคะ ค่ะ ไม่กล้าที่จะใช้รถตรงนี้นะคะ ก็คือเราก็เห็นใจชาวบ้านเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ต้องส่งบุตรหลานของท่านไปโรงเรียนนะคะไปทำสวนทำงานต่างๆนะคะ ที่ผ่านเส้นทางนี้ทุกคนก็ไม่กล้าที่จะผ่านนะคะ ว่าอย่างนั้นนะคะ ค่ะก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นตามภาพนะคะ ก็หน่วยงานท่านใดนะคะ ที่เกี่ยวข้องก็มาช่วยแก้ไขนะคะ เพื่อความสะดวกในการใช้รถใช้ถนนของทุกคนที่สัญจรไปมาไม่ว่าจะเป็นบุคคลในพื้นที่และก็นอกพื้นที่นะคะ เพราะถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นสายที่สามารถไปสู่เส้นทางอื่นสายเอกอีกหลาย ๆ ทางนะคะค่ะนายพะวงศ์เปรมจิตนะคะที่ถ่ายภาพนะคะ ดิฉันนางสาวเรนูธราพรผู้สื่อข่าวนะคะ โดยบก.พรชัยสังดวงยางนะคะ ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารท้องถิ่นได้ที่เพจบก.พรชัยสังดวงยาง ชาแนล นะคะ ทาง YouTube ก็ให้พิมพ์ว่าเพจบก.พรชัยสังดวงยาง ชาแนล นะคะ สวัสดีค่ะ